สวัสดีครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับจะนำเหรียญของหลวงพ่อทองพูลนะครับ วัดภูกระแต รุ่นสถาปนาจังหวัดบึงกาฬนะครับ ออกเมื่อปีพศสองห้าห้าเจ็ดนะครับ เป็นอีกหนึ่งสุดยอดเหรียญดีของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งหลวงปู่ทองพูลสิริกาโมนะครับ ท่านปลุกเสกนะครับ เป็นรุ่นสร้างบารมีแบบแรกนะครับ เป็นเหรียญของจังหวัดบึงกาฬนะครับ สถาปนาจังหวัดบึงกาฬในปีพศสองห้าห้าเจ็ดนะครับ เหรียญนี้ก็มีลักษณะสวยงามนะครับ เหรียญที่นำมาให้ชมนี้ก็เลี่ยมกันน้ำนะครับ เก็บผิวมาอย่างดีนะครับผม ซึ่งเหรียญนี้นะครับ แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับ ดูใบหน้าหลวงปู่นั้นดูแล้วเหมือนมากนะครับ ดูเปี่ยมไปด้วยอำนาจบารมีนะครับ จัดสร้างโดยจังหวัดบึงกาฬนะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกครบสามปีนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปีพศสองห้าห้าเจ็ดนะครับ ที่ได้สถาปนาจังหวัดบึงกาฬขึ้นมานะครับ และเหรียญนี้นะครับยังถือเป็นรุ่นสร้างบารมีของหลวงปู่ทองพูลแบบแรกอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูความสวยงามของใบหน้าท่านนะครับ นี่นะครับผม ใบหน้าท่านก็จะสวยงามมากนะครับ รุ่นนี้แกะพิมพ์แกะบล็อกได้สวยงามมากนะครับ มีตอกโค้ดนะครับ ผิวเหรียญก็จะเรียบตึงนะครับ เป็นเหรียญยุคปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ รุ่นสร้างบารมีแบบแรกของท่านเลยนะครับ มาส่องดูความสวยงามกันนะครับ เหรียญแท้ต้องคมชัดนะครับ คมชัดสวยงามนะครับ ลักษณะของใบหน้าท่านดูมีชีวิตชีวานะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นศาลากลางจังหวัดบึงกาฬนะครับ แกะรายละเอียดได้ดีมากเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับรายละเอียดยิบย่อยต่างๆนี่เก็บมาได้หมดเลยนะครับ ตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับ ชัดเจนนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับ หลวงปู่ท่านเมตตาอธิษฐานจิตให้เป็นอย่างดีนะครับผม พุทธคุณดีทุกด้านนะครับ นี่ครับตัวหนังสือก็จะเขียนว่า สาม ปีนะครับ สถาปนาจังหวัดบึงกาฬนะครับ ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าห้าเจ็ด นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญดีอีกหนึ่งเหรียญของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ชาวจังหวัดบึงกาฬก็ควรมีเก็บสะสมไว้นะครับ ที่สำคัญก็ราคายังไม่แพงนะครับ เหรียญรุ่นนี้ เล่นหากันได้ในหลักร้อยนะครับผม ถือเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผม โดยที่หลวงพ่อทองพูลนะครับ ก็ท่านก็เป็นศิษย์สายกรรมฐานของหลวงปู่มั่นนะครับผม หลวงพ่อท่านก็เคร่งครัดในพระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่งนะครับผม มีเมตตาบารมีสูงนะครับผม นี่ครับมาส่องดูความสวยกันอีกรอบนะครับ เหรียญของท่านนะครับ สวยงามมากนะครับผม เหรียญนี้ก็ยังไม่ผ่านการใช้นะครับ รายละเอียดของ การจัดสร้างพิมพ์นะครับ ก็ชัดเจนนะครับ รายละเอียดดีมากนะครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามนะครับ ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ จัดพิมพ์จัดจัดสร้างนะครับ เจตนาในการสร้างดีเยี่ยมนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็นำเหรียญของหลวงพ่อทองพูลนะครับ สิริกาโมนะครับ วัดภูกระแต จังหวัดบึงกาฬนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ